แจกสูตรวิปปิ้งครีมรสโกโก้ค่ะ สูตรนี้ทำง่ายอร่อยเข้มข้นทำกินก็ได้ทำขายก็ดีไปลงมือทำกันเลยค่ะทำไม่ยาก ผงโกโก้ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าเย็นจัด 7 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ จนกว่าเนื้อเขาจะข้นหนืดแบบนี้นะคะ ใช้ได้แล้วไปเตรียมกระมังกันเลย เตรียมกระมังมา 2 ใบค่ะ ใบล่างใส่น้ำแข็งไว้ แล้วก็วางกระมังอีกใบค่ะ ทับบนน้ำแข็งเลย นมจืด 300 ml ผงวิปปิ้งครีม 150 กรัม แล้วก็ตามด้วยโกโก้ที่เราผสมไว้แล้วค่ะ เอาลงไปได้เลย แล้วก็ใช้เครื่องตีนะคะ คนก่อนนะ อย่าเพิ่งเปิดเครื่องนะคะ ถ้าเราเปิดเครื่องทันทีเนี่ยเขาจะฟุ้งเลยนะ คนให้เข้ากันก่อนค่ะ เข้ากันประมาณนี้แล้วเปิดเครื่องตีได้เลย เริ่มจากเบอร์เบาๆก่อนนะคะ แล้วก็เพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าตีไปแล้วเขาเลอะขึ้นขอบกระมังแบบนี้ให้ใช้ไม้พายปาดลงได้เลยนะคะ แล้วก็ตีเบอร์แรงได้เลยค่ะ ตีจนกว่าเขาจะขึ้นฟู ตีจนกว่าเขาจะตั้งยอดแข็งนะคะ ได้ประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องเป็นเบอร์1นะคะ ตีเพื่อตัดฟองอากาศนะคะ ประมาณ 30 วินาทีค่ะ เช็คว่าเนื้อวิปครีมของเราเนี่ยใช้ได้ดีหรือยังนะคะ ให้ใช้ไม้พายตักขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็คว่ำลงนะคะ แล้วก็สะบัดสะบัดแบบนี้ค่ะ ถ้าเขาไม่ร่วงลงเนี่ยแสดงว่าใช้ได้ดีแล้วค่ะ สูตรนี้อร่อยมากๆนะคะ ไม่ต้องเพิ่มต้องเติมอะไรแล้วค่ะ ไปลองทำดูนะคะ